ยังอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปเบิ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเพิ่นได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจนะคะแล้วก็มอบสิ่งของช่วยเหลือ เตือนนะคะอย่าหลงเชื่อบุคคลที่ใส่โทรศัพท์เข้ามาเรียกรับเงิน อาจสิเจอมิจฉาชีพหลอกลวงนะคะพร้อมกับมอบหมายให้กับนายอำเภอหนองบัวระเวนี่ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะพร้อมกับเหล่านายกขออภัยค่ะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิเพิ่นได้ลงพื้นที่บ้านห้วยแง่ค่ะอำเภอหนองบัวระเวเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจซอยเหลือครอบครัวของน้องชมัยพรหอมสันเทียหรือว่าน้องดาวนะคะอายุ 28 ปี เป็นน้องสาวหญิงสาวที่เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว
ครับ
ทุกที่อยู่ตุรกีเนาะค่ะเฮาก็สิได้ข่าวกันอยู่เนาะโดยใส่วีซ่านักท่องเที่ยวนะคะตั้งแต่เกิดโรคระบาดโควิด -19 เพิ่นก็เลยกลับบ้านบ่ได้ว่าซั่นเถาะ
ครับ
ก็เลยอยู่พุ่นต่อเนาะหางานเฮ็ดแล้วก็ประสบเหตุบ่คาดฝันขึ้นเฮ็ดให้พ่อแม่ญาติพี่น้องนี่ก็เสียอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ล่ะก็ได้แต่ ท่านะคะท่าว่ามื้อใดสิได้ร่างของน้องดาวเนี่ยกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีอยู่บ้านเกิดเจ้าของเนาะค่ะ
นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็กล่าวว่าครับมื้อนี้ได้มาเยี่ยมและก็ให้กำลังใจมอบเงินซอยเหลือจำนวนหนึ่งครับขั้นตอนต่อไปได้เหตุความเข้าใจกับพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตเกี่ยวกับการนำศพลูกมาบำเพ็ญกุศลตอนนี้ขอให้ฟังข่าวจากทางการอย่าได้เชื่อผู้ใดที่โทรเข้ามาเอิ้นรับเงินอาจสิพอมิจฉาชีพหลอกลวงเอาได้และก็มอบหมายให้นายอำเภอหนองบัวระเวเนี่ยนะครับเบิ่งแง่งอย่างใกล้ชิดล่าสุดทราบว่าร่างของน้องสีมาฮอดเมืองไทยเนี่ยประมาณวันพฤหัสที่16กุมภาพันธ์นี่แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นทางเรากาชาดก็สิรับช่วงต่อส่งมาฮอดบ้านเกิดในเสาร์วันศุกร์17กุมภาพันธ์ด้านการซอยเหลือตอนนี้ครับที่ใดก็สิเป็นของประกันสังคม 15,000 ส่วนอื่นๆครับว่าเขาหลักเกณฑ์เนื่องจากบ่ได้ไปเฮ็ดงานโดยกรมจัดหางานได้ครับจากนั้นครับเป็นการซอยเหลือกันส่วนโตทราบมาว่าสิมีทางครูอาจารย์เนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ที่ทราบข่าวของน้องก็สิได้ส่งเงินมาซอยเหลืออีกทางหนึ่งพร้อมนะครับ
อืม ค่ะอันนี้คือน้องไปในนามนักท่องเที่ยวเนาะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องพร้อมแต่ว่าจังใดกะเพิ่นก็สิบ่ทิ่มบ่ปาดอกนะคะทางภาครัฐซอยเหลือได้จังใดเพิ่นก็สิพยายามเติมเต็มเข้าไปค่ะ
ครับ ครับ